เกิดอุบัติเหตุแล้วจมูกกระดูกหักแบบเดย์เนี่ยมีอาการยังไงบ้าง แล้วต้องรักษายังไง เดี๋ยววันนี้เดย์จะมาเล่าให้ฟัง
จากคลิปนี้นะคะก็คือน้องเดย์เนาะก็มีประสบอุบัติเหตุนะคะ โดยที่จมูกเนี่ยล้มไปชนโต๊ะเนอะแล้วก็ทำให้จมูกเนี่ยมันเกิดการเบี้ยวเอียงนะคะ แล้วก็ทำให้การหายใจข้างซ้ายนะคะเอ่อก็คือหายใจไม่ออกเลยเนาะแล้วก็ค่อนข้างที่จะเหมือนมีจมูกที่มันเอียงมากๆนะคะ อย่างเห็นได้ชัดเนาะตอนแรกเนี่ยก็คือน้องเนี่ยได้เข้าไปปรึกษาตรงที่แผนกฉุกเฉินนะคะ แล้วก็เอ็กซเรย์ก็พบว่ากระดูกหักจริงๆเนาะก็หลังจากนั้นเนี่ยก็ได้เข้ามาพบนะคะ แล้วก็ได้ทำการแก้ไขเนาะโดยการที่กระดูกจมูกหักเนี่ยบางคนเข้าใจว่าเอ๊ะเราจะผ่าตัดกลับมาให้เป็นเหมือนเดิมได้ไหมนะคะ สรุปก็คือได้เนอะซึ่งการผ่าตัดดัดกระดูกจมูกให้กลับเข้าที่เนี่ยจริงๆไม่มีแผลเลยนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นการใช้เครื่องมือนะคะ เข้าไปงัดกระดูกจมูกเนี่ยให้มันกลับไปสู่รูปเดิมแล้วก็ใส่เฝือกนะคะ ให้กระดูกจมูกเนี่ยมันเกิดความแข็งแรงเนอะโดยมากเนี่ยในกระดูกใบหน้าหักหรือกระดูกจมูกเนี่ยก็จะใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นะคะ ในการสร้างความแข็งแรงเนาะหลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะค่อยๆเชื่อมเรื่อยๆนะคะ จนประมาณ หก อาทิตย์ถึง สอง เดือนเนี่ยกระดูกจมูกก็จะแข็งแรงกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ค่ะ ซึ่งในเคสนี้นะคะ เราก็ทำการผ่าตัดเนาะจัดเรียงกระดูกใหม่นะคะ แล้วก็ประมาณ หนึ่ง สัปดาห์เนี่ยน้องมาถอดเฝือกเนี่ยจมูกก็คือลักษณะคล้ายเดิมนะคะ แล้วก็หายใจได้ตามปกติเลยค่ะ